สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอมารีวิว แล้วก็แบ่งปัน ให้กับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอให้ ทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปนี้กด ถูกใจนะครับ กดติดตามให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานด้วยเพราะว่าเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับ เกจิ ทั้งพระเก่าพระใหม่จะได้เห็นนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนไปนะครับ ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อเบอร์โทรหรือ ID Line ตามข้างล่างนี้มาได้เลยนะครับ ใครถนัดไลน์ก็เบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอพามาชมนะครับ เหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ วัดป่าปทีปปุญญารามนะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร เป็นพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเลยนะครับ แล้วก็ของเกจิและหลายท่านของเมืองสกลนะครับ ที่ท่านเคยได้ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็ วิปัสสนากรรมฐานด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่ผ่านนะครับ ที่ไม่เพียงเฉพาะเรื่องของการสอบเนาะ หลวงปู่ผ่านนี่ พุทธคุณนี่หลายๆท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการสอบต่างๆนะสอบก็คือตาม ชื่อของหลวงปู่เนาะก็คือผ่านนะครับจะช่วยให้ผ่านอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมว่ายังไงก็ต้องอ่านหนังสือด้วยเวลาเราสอบต่างๆนะแต่ว่า มันเป็นความเชื่อด้านจิตใจเนาะผมว่าเนาะเป็นความเชื่อแล้วก็เป็น เพื่อให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เพื่อ บุคคลอื่นๆที่อยู่ในสายงานอื่นนะครับ แล้วก็คนที่อาจจะไม่เคยเช่าบูชานะครับ อาจจะอยู่ในวงการอื่น อาจจะ มองอาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ผมก็ พูดให้ฟังอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับในเรื่องของพุทธคุณหรือบารมีของหลวงปู่ผ่านนะครับ วันนี้นะครับ เหรียญของหลวงปู่นั้นไม่เพียงเฉพาะเรื่องของการสอบให้ผ่านอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของคงกระพันชาตรี นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยวันนี้อีกหนึ่งรุ่นเลยนี่นะครับ ประสบการณ์จริง ถูกกราดยิงที่โคราชหนุ่มใหญ่เชื่อรอดเพราะ หลวงปู่ผ่านโอ้โหนะเหตุการณ์ใน และหลายปีก่อนนะครับเหตุการณ์กราดยิงที่ห้างนะครับห้างดังเมืองโคราชนะครับที่ทหารคลั่งนะครับไล่ยิงคนนะครับมีพี่ชายท่านนี้นะครับขออนุญาตพาพี่ชายด้วยนะครับเพื่อที่จะมาเผยแพร่บารมีนะครับของหลวงปู่ผ่านนะครับพี่ชายท่านนี้ห้อยพระ รุ่นที่19ของหลวงปู่ผ่านซึ่งเป็นรุ่นที่ผมจะมาพามาชมวันนี้โหนะวันเหตุการณ์วันนั้น รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ รถของพี่ท่านนี้นะครับถูกยิงด้วยนะครับน่าจะขี่ผ่านตรงห้างนะครับแล้วก็ถูกยิงแต่ว่า โดนเฉพาะรถนะครับ ไม่ดูพี่ชายท่านนี้เลยนะครับโอ้โหนะพี่ชายท่านนี้จึง ศรัทธานะครับในบารมีของหลวงปู่ผ่านเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ ภาพ เหตุการณ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไปเยี่ยมพี่ชายท่านนี้แล้วก็ได้อธิบายคร่าวๆถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ผ่านครับ
มาเนี่ยเขา โดนอะไรนะครับ โดนแต่ ยิงอย่างนี้นี่อย่างนี้ ไม่รู้เขายิงกันต้องไปดูห้างพอดี ผมอยู่หน้าห้างนะครับ อยู่หน้าห้างขยับอยู่ โดนตรงไหนตรงไหน โดนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ก็ยังได้อยู่ไหมนี่ก็ หรือไม่แน่ ไม่แน่ครับหมอบอกว่า ค่อย ครับ เข้าทางไหนเนี่ยเข้าทางนี้เนาะเข้าทางนี้ครับเราขับรถอยู่ทาง ผมก็สองมันดังสองครั้งตึมตึมเลยทั้งสอง อ๋อเดินมารถเราจอดเหรอ ผมวิ่งมาที่ว่าหลังผมครับคันดำนะครับที่ขึ้นเกาะกลางนะ นั่นแหละเหตุการณ์พร้อมกัน ตกใจครับผมก็พี่ข้อไม่ออกเหมือนกันเพราะว่ามันจะแตกข้างนี้ก่อน
อ๋อมีตรงนี้ด้านหน้าเลยเนี่ยอ๋อโอเคโอเค
ครับ ครับ แล้วก็แต่ว่า นี่รถพวกนี้โดน เหมือนนั้น
มองกล้องเด้อ
ตู้รถที่รถตู้คันนี้อยู่ขอนแก่นนี่ครับ หมดทุกนาทีนะตั้งแต่นาทีแรกครับจนประมาณ ท้ายสะพานนี่ครับเหมือนนั้น
มองกล้องเด้อ
ครับ ครับ
มองกล้องพี่มอง พอเวลาจะใช้หาไม่ได้สักรูป
เบิ้งนะครับท้าย ผมก็ซื้อแต่18 19 รุ่น 19นะ
ใช่ดู ใช่ดูตรงป่ะ
ที่ติดตรงนี้19
119 เท่านั้น
ครับ
โอ้โหนี่แหละครับก็คือถือว่าเป็น บารมีนะครับแล้วก็พุทธคุณของหลวงปู่นะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เผื่อหลายๆคนผ่านมาดูคลิปนะครับอาจจะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ตัวผมนั้นศรัทธาแล้วก็เชื่อในบารมีของหลวงปู่ผ่านอยู่แล้วนะครับวันนี้ถือว่าพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นที่19นะครับรุ่นที่19นะผมก็จะพามาชมนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะมีเก๊ด้วยนะครับจะมีเก๊ด้วยนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่19ของหลวงปู่นะครับ รุ่นดังๆนี่จะส่วนมากจะลงท้ายด้วย9นะของหลวงปู่นี่รุ่น19รุ่น29นะครับรุ่น29นี่คือผ่านตลอดถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดังมากของหลวงปู่นะครับรุ่นผ่านตลอดนะครับนี่ครับ รุ่นที่19รุ่นนี้จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่นะมี ตัวเหรียญนี่จะค่อนข้างใหญ่นะครับวันนี้ได้มา2เหรียญนะครับที่เช่ามาก็ เช่ามาไว้พอสมควรแล้วนะเพราะว่าไม่ค่อยพอกันนะครับช่วงนี้ก็ลงคลิปอาจจะ ช้านิดนึงนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับนี่ครับเหรียญแท้ดูใบหน้านะครับจะ ทำนองนี้เลยนะครับใบหน้าเหรียญแท้เหรียญเก๊จะออกเบลอๆนะครับเหรียญเก๊เดี๋ยวผมให้ดูใบหน้าเหรียญเก๊มีไหมเนาะ น่าจะไม่มีเนาะ ใบหน้านี่ครับเหรียญเก๊ใบหน้าจะออก ขออภัยด้วยนะครับภาพอาจจะมัวนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมเทคนิคการดูเก๊แท้รุ่นนี้ด้วยนะครับผมขอดูแยกเฉพาะเนื้อทองแดงกับเนื้อทองฝาบาทนะครับเพราะว่าตำแหน่งการต่อโค้ดจะต่างกัน เนื้อทองแดงเนี่ยตำแหน่งการต่อโค้ดนะครับโค้ดนอหนูเนี่ย นะครับเนี่ย ต่อโค้ดนอหนูเนี่ย จะอยู่ตรงข้างล่างนะครับตรงคำว่าตำบลโพนแพงเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะครับเนื้อทองแดง เฉพาะแบบชุดทั่วไปธรรมดานะครับไม่ได้รวมพวกชุดกรรมการอะไรนะครับผมจะดูแค่เนื้อทั่วไปที่นิยมเช่าหากันก็คือเนื้อทองแดงกับเนื้อทองฝาบาท นะครับนี่ครับจะอยู่ในช่วงนี้นะครับเนื้อทองแดง แล้วก็จะมีเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทตำแหน่งโค้ดเขาจะอยู่ข้างบนโซนข้างบนนะครับนี่ครับเมื่อกี้ทองแดงจะอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื้อทองฝาบาทโค้ดนี่จะอยู่ข้างบน นะครับโค้ดนี่จะอยู่ข้างบนดังนั้นแต่ว่าที่เก๊โดยส่วนมาก นะ ที่เก๊โดยส่วนมากเนื้อทองแดงเนี่ยโค้ดนอนหนูจะไปอยู่ข้างบนอันนี้ตีเก๊เลยนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงนะครับ ยกเว้นพวกชุดกรรมการชุดอะไรที่เขาจะมี999อะไรก็ว่าแต่ว่าถ้าเนื้อทองแดงทั่วไปแล้วโค้ดนอนหนูอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญเก๊เลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นชุดเฉพาะชุดธรรมดานะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้ชุดกรรมการจะมีพวก999อะไรต่างๆ ตามตำแหน่งโค้ดอาจจะมีการ ตอกที่อื่นบ้างนี่ครับถ้าเป็นในกรณีนี่ครับถ้าเนื้อทองแดงแล้วตำแหน่งโค้ดนอนหนูอยู่ข้างบนแบบนี้ จะถือว่าเป็นเหรียญเก๊เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทนะตำแหน่งนอนหนูอยู่ช่วงนี้จะถือว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ อันนี้ผมก็ให้เทคนิคคร่าวๆนะครับถ้าทองฝาบาท พูดง่ายๆนะครับถ้าทองฝาบาทนอนหนูจะต้องอยู่นี้ และถ้าเป็นทองแดงนะครับโค้ดนอนหนูจะต้องอยู่ช่วงนี้นะครับเฉพาะชุดธรรมดานะครับอันนี้พูดเฉพาะชุดธรรมดาที่ไม่ใช่ชุดกรรมการหรือเนื้อเงินเนื้อที่สูงๆนะครับอันนี้เพราะว่าในท้องตลาดส่วนมากนะครับเราจะเห็นแค่เนื้อทองแดงกับทองฝาบาทเป็นหลักนะครับเนื้อสูงๆในตอนนี้ก็น่าจะอยู่กับมือใหญ่หมดแล้วนะครับโอเคคร่าวๆนะครับ วิธีการดูนะครับนะผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะ พามาชมนะครับพามาชม เหรียญจริงนะครับเหรียญจริงวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็จะตำแหน่งโค้ดก็จะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับ มันจะมีองค์ที่มีกรอบด้วยนะครับนี่ใบหน้าก็จะสวยคมชัดนี่ครับดูเส้น หยักเส้นอะไรนะครับโอ้โหนะครับเส้นหยักเส้นนะนี่ครับจะมีรุ่นตำแหน่งรุ่นตรงข้างล่างนะครับ19นะครับรุ่นนี้องค์นี้ก็ยังสวยๆอยู่นะครับนี่ครับ ผมต่างๆนะครับจะไม่เบลอนะครับเหรียญเก๊นี่มีนะครับรุ่นนี้เหรียญเก๊มีจะ ออกเบลอๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตำแหน่งโค้ดก็จะผิดนะเหรียญเก๊เนี่ยตำแหน่งโค้ดก็จะผิดนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะโค้ดนอนหนูช่วงข้างล่างตัวนี้นะครับนี่ ครับนอนหนูนะครับ โค้ดก็จะคมชัดนะครับต่อคมชัดนะครับ โค้ดของรุ่นนี้จะต่อคมชัดนี่ครับ นี่ครับ จะอยู่ภายในสามเหลี่ยมนะ ตัวนอนหนูนี่จะอยู่ภายในสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับอันนี้เป็น ธรรมดานะครับที่จริง อยากส่องให้เห็นเลยนะครับนี่ครับโอ้โห ก็ดูแค่นี้ก็ดูคร่าวๆก็ได้ครับรุ่นนี้นะครับดูเก๊แท้ดูแค่ตำแหน่งโค้ดถ้าเหรียญเก๊นะ เนื้อทองแดงนะครับผมพูดเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับถ้าเหรียญเก๊นอนหนูจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเหรียญเก๊นะ เฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งองค์นะครับอีกสักหนึ่งองค์นะครับนี่ครับอันนี้เป็นอยู่ในกรอบนะครับอันนี้อยู่ในกรอบนะครับอันนี้ก็สวยๆนะครับองค์นี้ยัง ผิวสวยๆเลยนะองค์นี้นี่ครับตำแหน่งโค้ดก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันตรงนี้นะครับถือว่าง่ายเลยนะครับส่วนมากเก๊ก็มีแค่รูปแบบเดียวนะที่เห็นผมเห็นส่วนมากก็คือ เป็นเนื้อทองแดงแล้วตำแหน่งโค้ดนอนหนูจะอยู่ตรงนี้ครับช่วงนี้นะครับถือว่าเก๊เลยนะครับหรือว่าโค้ดอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับถือว่าเก๊เลยแต่ถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทจะแท้นะครับตำแหน่งโค้ดข้างบนแต่เนื้อทองแดงตำแหน่งโค้ด ต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนี่โอ้โหนี้สามเหลี่ยมยังชัดเลยนะครับปั๊มค่อนข้าง ชัดนะครับนี่ครับอันนี้แต่ว่าอยู่ในกรอบนิดนึงไม่ได้แกะนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็น เหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่ผ่านเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับประสบการณ์เหตุการณ์ยิงที่โคราชเลยนะครับนี่เลยนะครับก็วันนี้มีมาให้ชม2เหรียญนะ2เหรียญก็ถือว่าน่าจะเพียงพอเนาะหรือว่ารุ่นอื่นๆผมก็ยังมีเรื่อยๆนะครับสำหรับ เหรียญของหลวงปู่ผ่านนะครับทั้งรุ่น19รุ่น17นะครับก็อาจจะมีเข้ามาบ้างออกไปบ้างนะครับแต่เหรียญจะค่อนข้างใหญ่นะรุ่นนี้ผมบอกเลยจะใหญ่กว่าเหรียญทั่วไปนิดนึงนะครับจะเหรียญใหญ่กว่าแต่ว่าถ้าใครที่ชอบใส่และโชว์แบบ ให้เห็นใบหน้าเกจิอะไรต่างๆนี่ก็แนะนำเลยนะครับรุ่นนี้สวยนะครับ บางคนเอาไปใส่กรอบเงินกรอบทองก็ถือว่าสวยแล้วก็ขึ้นเลยนะครับเป็น เหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นที่ ช่องพระเหรียญสายภูพานขอนำมาเผยแพร่บารมีนะครับท่านใดสนใจเช่าบูชาติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับท่านใดไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานด้วยนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ